สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมา แนะนำลายลำเพลินที่เป็นท่อนหัวนะครับ มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดบรรทัดเองนะครับมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาลองเลยนะครับ ลาโดเรมีลาซอนเลโดเรมีลาโดเรมีลาซอนเลโดนโดมีเลโดเรมีลาซอนเลโดเรมี โดเรมีลาซอนเลมีโด ลา ซอนเลมีโด ลาซอนเลมีโด โดลาซอนลาซอนมีเลมีโด โดลาซอนลาซอนมีเลมีโด มีเลมีโดมีเลโดเรมีอีกรอบนะครับ ลาโดเรมีลาซอนเลโดเรมีลาโดเรมีลาซอนเลโดนโดมีเลโดเรมีลาซอนเลโดเรมี โดเรมีลาซอนเลมีโด ลาซอนเล ซอนเลมีโด ลาซอนเลมีโด นะครับอ่ะตรงนี้น่าจะเป็นแบบเขย่าครับลา ซอนเลมีโดนะครับกดกดกดลานะฮะแล้วก็ ย้ำไปที่ตัวทีหรือไงนะฮะ หรือว่ากดที่ซอนแล้วย้ำที่ตัวลาไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนะฮะลาซอนเลมีโด ลาซอนเลมีโด โดลาซอนลาซอนเลมีโด โดลาซอนลาซอนเลมีโด ลูกนี้จะคล้ายกับลูกของตังหวายนะครับมีเลมีโดมีเลโดเลมีนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับ การท่องลายของอีสานมันทำได้เพียงแค่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นแนวทางนิดๆหน่อยๆนะฮะเพราะ มันเป็นสำเนียงเฉพาะตัวนะฮะบางทีเรา ใช้เสียงออกมาเป็นตัวโน้ตเนี่ยบางทีคนฟังก็อาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าอันนี้ทำให้เป็น ตัวอย่างคร่าวๆนะฮะพอที่จะเป็นเบสิกเล็กๆน้อยๆก่อนก่อนที่ผมจะมาสอนท่าน ดีดนะฮะก็ท่านก็ลองนะครับลองฟังแล้วก็ลองฝึกท่องดูก่อนนะฮะพอเวลาผมทำ อี พี ต่อไปในการสอนดีดท่านก็จะได้ สามารถที่จะ